ติดปลานะครับติดปลา โอ้ ปลาดุกไงพี่น้องปลาดุกไง ปลาดุกปลาดุกนั่นนั่นนั่น ดุกครับดุกดุกดุก โอ้ยดุกพี่น้องดุกดุก เดี๋ยวมีหุยเลยพี่น้อง เดี๋ยวหุยเลยครับเดี๋ยวมีหุยเลย โอ้ดูดูดู ลาลาลาใจเย็นลาใจเย็น ลงท่ง Channel สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาใส่เบ็ดนะครับ เป็นหมายใหม่นะครับเปิดหน้าเขา นะครับอันนี้ก็เป็นหน้าข้างๆกันนะครับ นะครับ เขางามเลยพี่น้อง นะครับ เขียว นะครับก็มาลองเบิ่งนะครับว่า สิเป็นแนวใดนะครับฝนก็เซาตกใหม่ๆพี่น้องตกก็เซาใหม่ๆพอดี นะครับ เบ็ดก็มีอยู่ประมาณเกือบห้าสิบหลังนะครับสี่สิบกว่าหลังพี่น้องเฮียใส่เดือนเฮาคือเก่า นะครับ เฮียใส่เดือนคือเก่าพี่น้อง ก็ลองมาลุ้นเบิ่งนะครับว่าจะเป็นแนวใด นะครับเดี๋ยวไปปักเบ็ดกันนะครับพี่น้อง หลังแรกแหกมันพี่น้อง อันนี้ก็เล้าเบ็ดใหม่ มาแกมน้ำนะครับ สิบหลังพี่น้องเล้ามื้อนี้พอดีนะครับ นี่เป็นเบ็ดใหม่กำลัง หอมๆกินล้นเลยนะครับ เปิดหลังแรกไม้แรกพี่น้อง ขี้กระเดียนกับตัวใหญ่ดีดีพี่น้อง รอบนี้ ยังว่าเห็น หมูปลาลูกคอกอยู่บางหันครับน้องนี่ ไม้ก็สวยดีอยู่พี่น้อง แต่ละหม่องก็ได้ แล่นออกจากนี่แล้วพี่น้องว่าหัน ว่าบ่อนอยู่นะครับป่าก็ได้ แล่นลึดลัดอยู่นี่ รุ่นนี้มีจักหลังนะครับ ไปครับพี่น้อง ต่อไปเรื่อยๆครับโอ้เขาเพิ่นคืองามเลยครับ เขาเพิ่นงามดีดี เขียวเลยแหละ มันหมานป่าเนี่ยเด้อเจ้าของนาเอ้ย สวยดีพี่น้องไม้นี่ก็ได้ ผักไส้พี่น้อง นี่ครับผักไส้ ผักไส้ขมๆนะครับ ไม่ได้ มักกินปลาไหลก็ ขัวใช้ผักไส้ผัดเผ็ดใช้ผักไส้นะครับ นี่พี่น้อง อีสานบ้านเฮา ผักสวนครัวลวกก็กินได้อุดมสมบูรณ์ครับพี่น้อง กล้วยนี่บ่ไล่บ่กล้วยนี่บ่ด่างบ่ <laughs> สองมองนี่พี่น้อง ตรงข้ามกันนะครับ ไม้สวยงามเลยครับ ใส่ต่อครับพี่น้อง รอบยามกลับพี่น้อง ตีงึมนับนับครับมีรุ่น นั่น นั่น ตอดบ่น้อยเนาะ อุ้ยหล่อนพี่น้อง ส่งตึงๆหมุบๆหลังนี่ นี่ล่ะ ลากไปใช้ละอู้นั่นปลาพี่น้องปลาปลาปลา เออ โอ้ปลาคอหน่อยพี่น้อง คอหน่อยครับคอหน่อย เก็บแต้มครับใส่จิ้ว คำแมนแซนพี่น้อง ยามกลับได้ปลาคอกอกสองตัวนะครับ คอหน่อย คำแล้วนะครับ แรงหมดแล้วพี่น้องจังสิมาซองเบิ่งนะครับจักรอบ นะครับแต่ว่าปูหลายขนาดพี่น้อง ถ้าสิแพ้ปูว่าเสร็จนี่พอกันมาแรงพี่น้องครับ พบพอกันย่ำแรงพี่น้อง สิได้มาลุ้นเบ็ดกันบ่ทันนี้ ที่เขาใส่ไว้ใน นาข้าวนะครับ เบิ่งกันว่าสิเป็นจังใดนะครับ ได้น้อยเนาะ โอ้ ติดพี่น้อง ตัวน้อยแต่ละ ติดจนจังนะครับเนาะ ตายแล้ว โอ้ ติดจนตายพี่น้องเอ้ย ใส่ไปน้ำกับเปลี่ยนแผนไปน้ำพี่น้อง เงี้ยเขียดครับอันนี้ ทั้งนี้ <laughs> จับได้เขียดอยู่กูแท้ครับ อื้อพี่น้อง อื้อหลังคือหมูหลังสิ อื้อ ติดปลาพี่น้องติดปลา ติดปลานะครับติดปลา โอ้ ปลาดุกไงพี่น้องปลาดุกไง ปลาดุกปลาดุกนั่นนั่นนั่น ดุกครับดุกดุกดุก โอ้ยดุกพี่น้องดุกดุก เหลืองหุยเลยพี่น้อง เหลืองหุยเลยครับเหลืองหุยเลย โอ้ดูดูดู ได้ได้ได้ใจเย็นได้ใจเย็น โอ้โห เสียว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  โอ้หลุดจนได้ โอ้ยอุตส่าห์ดึงขึ้นมาเหรอ หายต้อมเลยพี่น้อง อุตส่าห์ดึงเอาได้มั้ง เสียดายครับเสียดายตัวพวกนี้เลย อายุมันสิหลุดวะ โอ้ยเอาไหมพี่น้องเอาไหม เอาติดปลาตัวนี้พี่น้อง ติดจนบ่ตีงครับปลาข้อน้อย เออ เก็บแต้มครับเอาหลุดอีกแล้วล่ะ เก็บแต้มพี่น้องเก็บแต้ม หนึ่งตัวครับพี่น้อง ไอช่อนน้อย ติดพี่น้องครับ หลังนี่ติดนะครับนี่ประเด็น ปลาคอน้อยพี่น้อง ไอช่อน ลงของลูก เอาบ่แห้งนะครับพี่น้องของเฮา จะได้แต่ปลาดุกแล้ว เก็บแต้มไปเรื่อยครับ ตอบเดือกพี่น้อง เอาติดปลาตัวนี้ <laughs> โอ้ย ขอหน่อยพี่น้องขอหน่อย ขอหน่อยขอหน่อย ใส่มาตรฐานแล้วครับพี่น้อง นี่ เก็บแต้มครับมือนี้ เก็บแต้มสักนี่แหละพี่น้อง หลังนี้มีหมูพี่น้อง หลังนี้มีหมูครับ ติดปลาพี่น้องติดปลา ติดปลาครับติดปลา ปลายังน้องมาดิเนาะ ติดปลาพี่น้องโอ้ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุกน้อยปลาดุกน้อย ประมาทบ่ได้อีกแล้วพี่น้อง อืมของคักของแน่เลย ปลาดุกครับปลาดุกดุกน้อยดุกน้อยอ๋อ <laughs> เรียบร้อยครับพี่น้อง แต้มสุดท้ายเฮา ค่ำคืนนี้ เรียบร้อยครับ อีกหนึ่งแต้มรอบดึก ปลาดุก สมควรแก่เวลาพี่น้องดึกแล้วนะครับมื้อนี้ เอาเบิ่งผลงานกันคืนนี้นะครับ นะครับ ปลาดุกหน่อยตัวหนึ่งพี่น้อง ปลาคออีก มันตายกับพ้องกันนะครับ ไปปิ้ง จะได้แต่ปลาดุกตัวนั้นแล้ว มาลุ้นกันมื้ออื่นครับพี่น้อง เราจะมาลุ้นกันมื้ออื่นครับสำหรับผลงานคืนนี้ก็ ถือว่าของบ่แห้ง <laughs> พอกันมื้ออื่นครับ พบพ้อกันยามเช้าครับพี่น้อง มากู้เบ็ดครับกู้เบ็ด เอาใส่ไว้เมื่อคืนนะครับ คืนนี้ก็ลุ้นไปหลายรอบนะครับพี่น้อง แล้วก็มากู้กันตอนเช้าอีกว่าจะเป็นแนวใดไปลุ้นกันนะครับ หลังแรกพี่น้อง หล่อน หล่อนตามฤดูกาล มักหล่อนอีกแล้วแถวนี้ ออกมาสวยในจักหน่อยพี่น้อง ฝนตกยามเช้าพอดีนะครับ หลังไหนเนาะ โอ้สวบอยู่พี่น้อง หล่อนไปโอ้ขาดพี่น้องบ่ได้ บ่ทายดีวะพี่น้องก็ยัง เบ็ดก็ยังโอ้ขาดก็ขาดว่ะ ขาดอีกแล้วพี่น้อง เอ้ยไม่ยังหรอขาดอีก เรียบร้อยพี่น้อง ปลาติดนะครับปลาติดพี่น้องปลาติด ปลาคอนี่พี่น้องปลาคอนี่ ตายพี่น้อง หมอติดจนตายเลย โอ้เสียดายเสียดายตาย ครับ บักงามเลย เก็บแต้มครับ หลอนตามเคย หมดแล้วพี่น้องเบ็ด เช้านี้นะครับ กูมาหมดแล้ว มีปลาอยู่พี่น้องทางปลากินยากขนาด เช้านี้ได้มาตัวเดียวโคโลครับ ตายซ้ำ ทั้งนี้เป็นเงี้ยเขียดพี่น้อง เขียดเสียบทิ้งไว้เมื่อคืนนะครับ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ปักเบ็ดในนาข้าว นะครับก็ถือว่าบ่แห้งนะครับทั้งมื้อคืนทั้งมื้อเช้าก็แห้งบ่หมานคักพี่น้อง แห้งบ่ปังคักปานใด นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับ ลงท่ง Channel กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้พบพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ